คนวันพุธกลางวันค่ะในช่วง 7 วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะหยิบให้3ใบค่ะ ใบแรกค่ะเด็กถือเหรียญค่ะ ใบที่2ค่ะ1เหรียญค่ะ ใบที่3ค่ะ Justice ค่ะ คนวันพุธกลางวันนะคะบางคนเนี่ยจะมีโชคทางด้านการเสี่ยงดวงนะคะการเงินค่อนข้างจะโดดเด่นในช่วงเวลานี้ค่ะหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะได้เงินมาจากตำแหน่งของคุณนะคะ หรือบางคนอาจจะได้เงินมาจากการที่ได้รับงานใหม่ๆเข้ามานะคะมีงานเข้ามาเยอะแยะนะคะ สิ่งที่คุณโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะในช่วง ที่คุณ ผ่านมานะคะคุณจะได้รับความยุติธรรม สำหรับคุณนะคะ จะมีคนมา ช่วยคุณนะคะ ไม่ว่าสิ่งใดที่คุณโดนเอาเปรียบนะคะเขาจะทำการ แก้ไขสิ่งนั้นให้คุณนะคะทำให้คุณได้รับความถูกต้องและยุติธรรมที่สุดค่ะ ก็ขอให้คนวัน พุธกลางวันทุกคนโชคดีกันนะคะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ